วันนี้เราจะมาเปิดไข่ใหม่กันท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะเปิดไข่ใหม่เนี่ยผมจะมารีวิวอัปเดตทั้งหมดใน map Grow a Garden ล่าสุดให้ท่านผู้ชมฟังก่อนมา ตู่น้องพร้อมไหม
พร้อม
มาร้าน MaAt Shop ร้านบริการฟาร์มรวดเร็วโดนใจที่มี map ให้คุณเลือกหลาย map บริการขายผลไม้ บริการขายสัตว์เลี้ยง บริการ เอ เอฟ เค หรือบริการเติม Robux แถมร้าน MaAt Shop เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden อีกด้วย ใครที่อยากได้ฟรีๆเนี่ยต้องติดตามเพจเขาไว้ให้ดีๆท่านผู้ชม ใครที่หาร้านเติมเกมดีๆหรือว่ารวดเร็วทันใจเนี่ยก็แนะนำ MaAt Shop ท่านผู้ชม มาแอคต้องมาแอคร้านโคตรดี
ร้าน
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BXCez ด้วยไปแล้วเราไปรับชมคลิปกันอย่างแรกเลยท่านผู้ชมที่มันอัปเดตมาตรงกลางนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ท่านผู้ชมอัปเดตตรงกลางนะครับมันจะมีนี่เข้ามาเห็นไหมท่านผู้ชม ก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ ของผมเนี่ยมันจะแปลกใหม่ขึ้นเห็นไหมท่านผู้ชมนี่มันแปลกใหม่เพราะอะไรนี่ท่านผู้ชมมันมี T-Rex อยู่ด้านขวามือของเรานี่ T-Rex ที่มันใส่หมวกอยู่นี่เดี๋ยวเราจะลองกดคุยกับมันดูท่านผู้ชม T-Rex เนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นตัวอัปเกรดไอตัวตรวจ ดี เอ็น เอ ของเรา มันจะอัปเกรดอะไรบ้างท่านผู้ชม อย่างแรกเลยท่านผู้ชมถ้าเราอัปเกรดขั้นหนึ่งนี่มันจะปลดล็อกไข่ คือเราสามารถ craft ท่านผู้ชมลง ดี เอ็น เอ แล้วมีสิทธิ์ได้ไข่ใหม่เลย ขั้นแรกท่านผู้ชมมันจะขึ้นไว้ว่าใช้ สี่สิบ อันหรือว่า สี่สิบ กิโลท่านผู้ชม ซึ่ง สี่สิบ กิโลนั้นเราต้องเอาผลไม้จากอีเวนต์ของไดโนเสาร์เท่านั้นท่านผู้ชมมาใส่ คือต้องเป็นผลไม้จากอีเวนต์นี้เท่านั้นท่านผู้ชม ถ้าผลไม้จากอีเวนต์อื่นเนี่ยจะไม่ได้ท่านผู้ชม แล้วก็มาใส่ให้มันเต็มท่านผู้ชม อัพขั้นแรกก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม คือปลดล็อกไข่ ส่วนอัพขั้นที่สองท่านผู้ชมจะลด cooldown ของการตรวจ ดี เอ็น เอ ท่านผู้ชมจาก หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเหลือประมาณ สี่สิบเจ็ด นาที นี่ท่านผู้ชมเหลือตรงนี้สี่สิบเจ็ด นาที เราเราจะตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เร็วขึ้น และที่สองใช้ประมาณ แปดสิบ อันท่านผู้ชมนี่ แปดสิบ กิโลแล้วก็ใส่ไปเลย พอใส่ไปเสร็จก็จะอัปเกรดหน้าตาเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้คือขั้นที่สองท่านผู้ชม ส่วนขั้นที่สามคืออันนี้ท่านผู้ชม มันจะปลดล็อกไข่จาก ดี เอ็น เอ ท่านผู้ชมให้ craft ได้ในโต๊ะ craft ก็คืออันนี้ท่านผู้ชมจะเปิดไปดู นี่ท่านผู้ชมมันจะเพิ่มไข่นี้เข้ามาไข่ใหม่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะใช้การ craft เห็นไหมมีไข่ธรรมดาแล้วก็ Bone Blossom ซึ่งซึ่ง Bone Blossom เนี่ยมันสามารถหาได้จากการที่เราทำอีเวนต์จบนะครับหรือว่าทำทำครบทั้งหมดเราจะได้เมล็ดนี้มานี่จะขึ้นรูปให้ดูท่านผู้ชมนี่ซึ่งไข่นี้ตู่น้องเปิดกดดูเลย มันคือไข่ใหม่ที่เราสามารถสุ่มได้นี่ท่านผู้ชมเชี่ย
คือมันไม่ขึ้นเป็นตัวดำๆแล้วมันขึ้นอย่างนี้แล้ว
รออะไรอ่ะต่อมาท่านผู้ชมเลเวลสามก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปขึ้นรูปไปดูนี่อันนี้นะพอเราใส่ไปเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้ที่ craft ไข่มา อันที่สี่ก็จะเป็นการปลดล็อกไข่ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนี่เราจะใส่ไปหนึ่งร้อยอันท่านผู้ชมใช่ไหมตู่หนึ่งร้อยอันปะ
ใช่อันที่สี่ร้อยอัน
หนึ่งร้อยอันหนึ่งร้อยกิโลท่านผู้ชมแล้วก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็อันที่สี่เนี่ยมันจะปลดล็อกไข่อันไหนตู่อันใหม่ล่าสุด
ใช่อันใหม่ล่าสุดท้ายเลยอะ
อันที่สามเนี่ย อันที่สามจะปลดปลดล็อกอันบนท่านผู้ชมนี่ส่วนอันที่ห้านี่เลยท่านผู้ชมอันที่ห้าคือรูปที่ผมมีอยู่เลยตอนนี้ท่านผู้ชมมันจะลด cooldown ทำให้เราอ่ะ ดี เอ็น เอ ได้ยี่สิบสี่วินาทีท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วินาทีเออยี่สิบสี่นาทีคือมันจะ ดี เอ็น เอ แล้วก็ลงไข่ไว้ท่านผู้ชมยี่สิบสี่นาทีคือรอแป๊บเดียวไม่นานสรุปดังนี้ท่านผู้ชมอันแรกเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกทำให้สามารถ ดี เอ็น เอ ไข่ใหม่ได้ส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นการลด cooldown ให้เหลือสี่สิบเจ็ดนาทีท่านผู้ชมอันที่สามปลดล็อกการ craft ไข่ไดโนเสาร์แบบปกติส่วนอันที่สี่เป็นการปลดล็อกการ craft ไข่ไดโนเสาร์แบบใหม่อันที่ห้าจะเป็นการลด cooldown ของการวิจัยนั่นเองท่านผู้ชมเหลือยี่สิบ สิบสี่ นาที ประมาณนี้ตู่คือมีสิทธิ์ได้ไข่ใหม่ด้วยนะน้องเองรู้ปะเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ต้อง craft จากตรงนี้ก็ได้ผู้ชมเราสามารถนี่ได้เลยรอจากอันนี้ได้เลย ตูอันแรกจบไปท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้วส่วนอันต่อไปนี่ท่านผู้ชม อันนี้คือ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงของเราสามารถวิวัฒนาการได้ตู่กลายพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่เราเอาจะเอามาใส่ท่านผู้ชมต้องมีเลเวลห้าสิบขึ้นไปเห็นไหมท่านผู้ชมตามป้ายที่เขาแปะไว้เลยก็ต้องมีเลเวลมากกว่าห้าสิบขึ้นไปท่านผู้ชมแล้วเราจะสุ่มนี่ท่านผู้ชมมันจะประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็สามารถกดสุ่มท่านผู้ชมกดสุ่มแล้วก็จะมีโอกาสได้ประมาณนี้นี่มีเปอร์เซ็นต์การได้ Shiny in Invest Invested แล้วก็ Windy Frozen Golden Rainbow หรือว่าเป็นเป็นสถานะนี้อันนี้ก็คือยากสุด ศูนย์จุดสามสอง ท่านผู้ชมมันเพิ่มอะไรไหมตู่น้อง
ไม่ไม่เพิ่มอ่ะ
สถานีคือมันไม่เพิ่มอะไรท่านผู้ชมก็คือแบบไปเท่ๆแต่ผมว่าน่าจะเพิ่มนะผมจะลองขึ้นให้ดูหาหาให้ดูท่านผู้ชมส่วนร้านค้าก็จะมีอัพอัพ Update ใหม่ก็คือจะไม่วางขายขายแบบเดิมแล้วก็จะมาเป็นรูปแบบนี้ท่านผู้ชมรูปแบบในการขายเหมือนในนี่เลยพวกผลไม้ปกติเลยนี่ท่านผู้ชมก็จะขายประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีรูปขึ้นเวลาแล้วก็จะบอกว่าด้วยว่าขายอะไรบ้างนี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมส่วนร้านเกียร์มีอะไรมาเพิ่มร้านเกียร์ของเรานะครับก็จะมีมันก็จะมีสองอันมาให้ท่านผู้ชมดูก็จะมีอันแรกเลยท่านผู้ชม
โคตรเท่
Middle Toy ท่านผู้ชมอันนี้คือจะคือจะลด cooldown skill ใช่ไหมตู่น้อง boost ความเร็วของ skill ให้ skill ใช้ได้เร็วขึ้นท่านผู้ชมสามร้อยวิท่านผู้ชมส่วนอันที่สองท่านผู้ชมจะเป็นการเอ่อ
ใช่
boost เอฟ พี ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย เอฟ พี เนี่ยเร็วขึ้นแน่นอนท่านผู้ชมใส่ไปแล้วแบบ เอฟ พี ขึ้นรัวๆใช่น้อง
ใช่เหมือนนกฮูกอ่ะ
คือความสามารถพิเศษประมาณอย่างนั้นเลยแล้วก็อันล่างสุดท่านผู้ชมเป็น
ใช่
up level หนึ่งเลเวลเลยท่านผู้ชมนี่จะเพิ่มจะเพิ่มอายุขัยให้กับสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมหนึ่งปีต่อหนึ่งอันท่านผู้ชมอันนี้มารุดที่ลุงลุง
เพิ่มอายุ
craft เลยลุง craft ก็จะมีนี่ท่านผู้ชมเป็น craft แบบเอ่อผลไม้ใหม่ก็จะเป็น Harbor Steel Digital ไม่รู้อ่ะคือใช้ต้น corn ใช้บลูเบอร์รี่เห็นไหมจะมีการนำบลูเบอร์รี่มาใช้นะครับผมแล้วก็อัปเกรดจากต้นนี้ด้วยเห็นไหม คือครับอันนี้เสร็จมาอัปเกรดเป็นอันนี้ต่อเห็นไหมท่านผู้ชมก็จะมีต้นใหม่มาเห็นไหมต้น Ember Spin เนี่ยแล้วก็มี craft ต้นใหม่มาเพียบเลยท่านผู้ชมประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับการ craft ต้นใหม่ท่านผู้ชมแล้วส่วนของ spinner ท่านผู้ชมนี่มีอะไรมี smile toy มา smile toy อะไร small small toy ตู่อย่าบ้า
สามารถคราฟได้
คือมันจะทำให้อะไรตู่น้อง
อันแรกคือมันทำให้อันติเร็วขึ้น
อันแรกคือทำให้ ulti เร็วขึ้นท่านผู้ชมเหมือนกับรันคาอันนั้นเลยแต่ว่ามันสามารถ
เหมือนกับราคานั้นเลย
craft ได้ส่วนอันที่สองก็คือ
ใช่
boost เอ พี เหมือนกันเลยท่านผู้ชมแต่สามารถ craft ได้ก็คือย่องเยาวกว่าสมมติว่าสมมติท่านผู้ชมอันนั้นมันไม่มาขายสักทีก็อันนี้เลยง่ายสะดวกเร็วรีวิวแบบดีจัดตู่น้องส่วนสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้อาจจะผมจะขึ้นให้ดูสัตว์เลี้ยงมีตัวอะไรบ้างน้องมาท่านผู้ชมเรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยท่านผู้ชมตัวนี้อ่านว่าอะไรตู่น้อง
อ่านว่าพาราซามอน
พาราซามอนบ้าอะไรอ่ะท่านผู้ชมนี่มันอ่านว่าอย่างนี้
พาราซอโรโลฟัส
อ่าท่านผู้ชมความสามารถของมันเนี่ยท่านผู้ชมก็คือทุกๆแปดสิบวินาทีเนี่ยมันจะจะไปลด cooldown กล่องท่านผู้ชมกล่องนี้ท่านผู้ชมพวกกล่องเปิดของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยท่านผู้ชมประมาณนี้มันจะลด cooldown แปดสิบวิท่านผู้ชมโดยที่มีโอกาสยี่สิบหกวิเนี่ยที่มันจะคูณ หนึ่งจุดเก้าท่านผู้ชมก็คือก็ประมาณลด cooldown ประมาณสามนาทีเนี่ยท่านผู้ชมคืออย่างเยอะท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะตู่อันนี้คือตัวแรกของเรามาท่านผู้ชมต่อไปตัวที่สองตัวนี้อ่านว่าอะไรตู่น้อง
ตัวนี้ไหนแป๊บนึงครับ
ไอ ไอทูอานาดอน
ไอกันโนเดน
ไอกันโนเดนไอกันโนดอนเฮ้ยเป็นกาโลดอน
ไม่ไม่กระโดดเอ้ย
มันอ่านว่าเมกาเอ้ยมันอ่านว่าเมกาโลดอนนะผู้ชมอ่ะมาท่านผู้ชมความสามารถของมันก็คือมันอาจจะทำให้สัตว์ที่เป็นไดโนเสาร์นะทุกสายพันธุ์นะผู้ชมที่เราเลี้ยงไว้อยู่นะเลเวลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมเชี่ยอย่างเยอะแต่ว่าเพิ่มทุกตัวเลยนะตู่น้อง
รออะไรอ่ะ
โคตรแจ่มนะผู้ชมสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ชื่อว่าอะไรซาซา
อืม
ซาซาศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ้ามันชื่อซาซาจริงตู่อย่าเบียวนี่มาที่ตัวนี้ต่อตู่พี่ขอเรียกมันว่าน้องหมุยขยุยจุ้ยใส่หมวกสีแดงกับแก๊ปหมาหมูแดง
มั่วเลย กูช้าง
โอเคหมูช้างโอเคท่านผู้ชมความสามารถของหมูช้างเนี่ยคืออะไรความสามารถหมูช้างเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเรา craft ของเนี่ยเรามีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ของนั้นเพิ่มมาอีกหนึ่งอันท่านผู้ชมถ้าสมมติเรามีหก หกตัวท่านผู้ชมหกคูณหกเป็นเท่าไหร่หก หก สาม หกท่านผู้ชมบวกเปอร์เซ็นต์ข้างหลังอีกประมาณ สามสิบเจ็ด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมมีโอกาส craft ได้ของซ้ำด้วยนะท่านผู้ชมโคตรแจ่มท่านผู้ชมคือ craft หนึ่งได้ถึงสองอ่ะเชี่ยตัวโคตรโกงสำหรับตัวนี้ท่านผู้ชมชื่อว่าแฟร์น้องแฟร์ท่านผู้ชมหรือว่าอะไรนะหมูแดง
หมูแดงหัวเถิก
โอเคหมูแดงหัวเถิกอันนี้คือตัวที่สี่ท่านผู้ชมมีชื่อว่าอะไรตู่น้อง
ตริปิตอบตอบวิลิต
อ๋อสกิวีตอบตอบบริโดสดอบบริโดนดอมดอมเยสท่านผู้ชมประมาณนี้ความสามารถของมันเนี่ยก็คือทุกๆสิบสี่นาทีเนี่ยท่านผู้ชมมันจะระบายพิษกระจายพิษออกมาท่านผู้ชมจากตัวละครมันไปยังสัตว์เลี้ยงอีกสามตัวท่านผู้ชมแล้วมันจะทำการลด cooldown ของ skill ตัวละครนั้นๆหรือว่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรแจ่มท่านผู้ชมอย่างโกง
กาก
เอ้ามันลด cooldown ได้นะอยู่แล้วก็ถ้าถ้ามันลด
กาก
cooldown ก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี
ตัวพึ่งก็ลดคูลดาวน์ได้
ออกจะแจ่มท่านผู้ชม
พึ่งแตนอะ
อันนี้คือสองอันเด้าคู่ต่อไปตัวที่ห้าท่านผู้ชมมีชื่อว่า Angry Rock Crocodile
โอมาดิโลคอโคดิโล
อ่ะบาบาโลคอคิรีโดเปลี่ยนรูปมันอ่ะตัวนี้แทนไม่เอาตัวนี้แต่ท่านผู้ชมและความสามารถของมันคือตู่มันจะทำการป้องกันผู้เล่นที่จะมาขโมยผลของถ้าสมมติว่ามีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาขโมยผลไม้เราใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะได้ผลไม้อันนั้นของเรานั้นมาที่ตัวเราด้วยก็อย่างเช่นสมมติว่าเองปลูกต้นนี้ไว้ใช่ไหมราคาเท่านี้แล้วพี่ก็ไปขโมยพอพี่ไปขโมยเสร็จปุ๊บ
ใช่ แล้วก็จะได้จะได้จากพีบิทมา
ไม่ไม่เองก็จะได้ต้นนั้นมีสิทธิ์ที่ได้ต้นนั้นกลับคืนมาแต่ว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะผู้ชมอาจจะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยได้นะผู้ชมต่อไปตัวตัวสุดท้ายเลยดีกว่ามาตู่น้องมาที่ตัวสุดท้ายชื่อว่าอะไรพี่ว่าอันนี้เราอ่านให้ถูกดีกว่า
สปริงเกอร์มาสเตอร์
อ่ะสปริงเกอร์มาสเตอร์เปลี่ยนรูปเลยนี่ก็จะมีสามแฉกสี่แฉกบ้าอะไรอะตู่น้องสปริงเกอร์มาสเตอร์มันอ่านว่าสปินนอซอรัสซอซิโลท่านผู้ชมทุกๆยี่สิบนาทีนะผู้ชมมันทำการกินผลไม้ที่มีพันธุ์กลายพันธุ์อย่างเช่นติดช็อคติดเวทติดพิษท่านผู้ชมมันก็จะกินสามอันเลยท่านผู้ชมและหลังจากนั้นอ่ะมันจะคำรามท่านผู้ชมแล้วก็จะแพร่กระจายการกลายพันธุ์นะท่านผู้ชมไอฟิตช็อคเวทเนี่ยท่านผู้ชมกระจายออกไปท่านผู้ชมสุ่มผลไม้หนึ่งผลในส่วนของคุณท่านผู้ชมเชี่ยโคตรโกงนี่ตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม
จาก เหมือนเหมือนทีเล็กเลยอ่ะเหมือนทีเล็กเลยอ่ะ
รออะไรเหมือนทีเล็กเลยอะแต่ว่า
เล็กขโมยของคนอื่นแต่นี่ขโมยของเราเอง
มาท่านผู้ชมก็สัตว์เลี้ยงประมาณนี้สำหรับความสามารถสุดโกงเฮ้ยตัวอยากได้ตัวไหนพี่อยากได้ตัวท้ายแม่งโคตรโกง
เอ๊ะ ได้สุดท้ายเหมือนกันนี่รออะไรอ่ะ
เอาจุดพูดทำไมน้องนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามารอเลยท่านผู้ชมนี่คือ ดี เอ็น เอ ที่เราลงไว้แล้วนะท่านผู้ชมเราจะได้เป็นตัวอะไร เจ็ดหก
เหลือหนึ่งนาที
ห้าสี่สาม สองไข่ใหม่จะมาไหมท่านผู้ชมถ้าไข่ใหม่มาผมเปิดเลย เฮ้ยไข่ใบสีฟองตูไอ้เชี่ย
อ่ะอืมมันจุดพลุให้ไง
สวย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 ท่านผู้ชมเราจะมาเปิดไข่ใหม่ทั้งหมดเลยนะมาเดี๋ยวเราจะลองนี่เลยท่านผู้ชมเพื่อเปิดรีวิวเรียบร้อยตูอันนี้นะสี่สิบเก้า Robux จัดเลยท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยท่านผู้ชมถ้าอยากจะให้ทำคลิปแบบรีวิวอย่างนี้อีกท่านผู้ชมกดไลค์ไม่ได้เพิ่มตังค์แต่ว่าจะเพิ่มทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปไปตู่น้องหมดเลยนะซีซีอันเปิดพร้อมกันเลยไหมตู่น้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ยผมกดจรวดให้อยู่เนี่ย
ยัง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 พี่กำลังลด cooldown มันอยู่น้องเรียบร้อยตู่พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม
เอาเอาใบนี้ก่อนใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน
ไม่ทันแล้วน้องไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอันนี้ได้ไปอะไรนะน้อง
ไหนอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะอันนี้คือตัวแรกท่านผู้ชมมาเราดูตัวที่สองดีกว่า
เดี๋ยวดูให้
เอาไปไหนเนี่ยตูโอ้ดูดิ
ไปดูให้ไงเริ่มได้ใครใหม่
จบละ เฮ้ยตัวสองมาตัวสองมาปะเนี่ยตัวนี้มาตู
สี่ฟอง ไง
หิวจัดอะ
<chuckles> รออะไรอยากได้จัดเลยไง
รออะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหตัวที่สามมาอีกแล้วตู่น้องแต่ตัวใหญ่ขึ้น
ไหนขอ
ตัวโคตรใหญ่แต่เย็นตู่อย่าหิวอย่าหิว
โอเคโอเค
เราเหลืออีกสี่ฟองนะผู้ชมเหลืออีกสี่ฟองอุ้ยโอ้ตัวสามตูเรามีอีกสี่ฟองนะผู้ชมไปลงเลยท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์หน่อยท่านผู้ชมกดไลค์หน่อยกดไลค์เพื่อเปิดเปิดได้ของดีมาผมจ่ายแล้วนะจ่าย
หิวดิ นะ
Robux แล้วนะกดไลค์หน่อยท่านผู้ชมกดไลค์กดไลค์กดไลค์
เลยเปิดใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้แล้วก็ใบนี้ใบนี้ใบท้ายใบนี้ใบท้าย
อึช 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 อึชเฮ้ยโอ้อันนี้ตัวที่ตัวแรกเลยว่ะตูน้อง
อันนี้ใบท้ายอันนี้ใบท้าย
ต้องไม่สูตรต้องไม่สูตรต้องไม่สูตรปุ๊บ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 
อันนี้ใบท้าย
โอเคอันนี้ไปท้าย ตูสูตรสูตรคือไม่มอง หันไปแป๊บนึงอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรมาโอ้มันคือตัวที่สองนะผู้ชมอันนี้ใบท้ายใช่ไหม อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ต่อ โอ้ตัวที่สองอีกแล้วตู่น้องอันนี้ใบท้ายนะตู่โอ
อันนี้เลยอันนี้ได้แน่นอน
เค ท่านผู้ชมตัวแรจะมาไหม และตัวแรจะ โอ้ ตดดีน้องอ่าท่านผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับ Update ใหม่ท่านผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ BXCez ด้วยตู่น้องไม่ได้จะพูดอะไรกับ Update ใหม่ไหมน้องเฮ้ยลืมโอ้ในต้นไม้มาใหม่ท่านผู้ชม
ไหนอ่ะ ก็ใช่ไง
มีต้นไม้มาใหม่ด้วยท่านผู้ชมนี่ต้นที่ชื่อว่าอ่าผมขึ้นให้ดู
ห่อท่อท่อห่อ
นี่มันขึ้นตรงนี้อ่ะตู่น้องจบไปแล้วสำหรับ
ใจแอน
Update ใหม่ท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยท่านผู้ชมข้อมูลนี้ก็คือประมาณหาได้ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมแล้วเจอกัน อี พี หน้าอยากให้ผมมารีวิวอะไรหรืออยากให้ผมมาทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยท่านผู้ชมเจอกัน อี พี หน้าท่านผู้ชมตู่น้องแล้วแจกไหมแจกแจกสัตว์เลี้ยงไหมอย่างนี้ท่านผู้ชมผมแจกตัวใหม่เลยนี่ผมแจก
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์
นี่นี่แจกแจกสัตว์เลี้ยงก่อนมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแจกสัตว์เลี้ยงนะหนึ่งสองสามตัวในคลิปนี้มีแจกสัตว์เลี้ยงนะผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะแจกตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ท่านผู้ชมใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดติดตามท่านผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อท่านผู้ชมอันนี้คอมเมนต์ ไอ ดี ไว้แล้วก็บอกว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เพราะอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ add เพื่อนไปผมจะสุ่มสามคนนะมีเวลากิจกรรมหนึ่งวันท่านผู้ชมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้เลยว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับผมไปตู่แล้วแจกสามคนเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งไอ้รางวัลที่หนึ่งคืออันนี้ดีกว่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามประมาณนี้ท่านผู้ชมไปแจกสามคนนะท่านผู้ชมแล้วเจอกันอีกทีนึงบายแถมไปฟองสุดท้ายตู่
เอาใบไหนเอาใบไหนให้เลือก
เอาใบใบกลางใบกลางใบกลางเท่ากับเกตูด
เอ๊ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าอะไรจะมา
เดี๋ยวตัวดิ
แถมอันนี้อันนี้คือลูกแถมนะตู่เร็วๆเอออันนี้คือวัดดวงวัดดวงเองไปเลย
เบ้งเว้ยเว้ย
วัดดวงเองไปเลย
เว้ย
อ๋อตู่เองจะบ้านะ
เว้ย เว้ยไม่ดูเว้ยหางกะ
เฮ้ยตัวที่สาม